ชมจากเรื่องราวของโควิดค่ะ มาดูท่านนี้นะคะ ตกอกตกใจเช่นเดียวกันค่ะ คุณฟิล์ม รัฐภูมิค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะ
ค่ะ
เจ้าตัวเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
จ้ะ
เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วระยะที่
อ๋อ
4 คือเป็นโรคที่แบบเราช็อกมาก
ค่ะ
เฮ้ยฟิล์มเขาดูแข็งแรงนะ
คือ ลิ้นหัวใจรั่วนี่มีระยะ 1 2 3 4 4นี่คือรั่วมาก
ค่ะ
เอาง่ายๆนะ
อ๋อ
อืมค่ะ
คะ ก็คือเสี่ยงตายอะ
อ้าวเหรอ
ตกอกตกใจมากคุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้ใจหายวาบค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆฟิล์มเนี่ยอายุ 36 เอง
ใช่อายุยังน้อย
ยังหนุ่มยังแน่นนะคะ ยังแบบลงพื้นที่ไปช่วยน้ำท่วมอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นละครอีกต่างหากค่ะ
อืม
ฟิล์มก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาบอกว่าที่รู้เนี่ยเพราะว่าไปตรวจสุขภาพ
อา
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนแรกรู้ตกใจเลย
จ้ะ อืม
เครียดน้ำหนักลดไป10 กิโลอ่ะ
อืม
โอ้โฮ
เครียดเสร็จยังไงรู้ไหมตอนแรกจะเก็บเป็นความลับไม่บอกใคร
ค่ะ อืม
แล้วแม่ก็เห็นทำไมลูกผอม
อืม
ก็เลยบอกความจริงแม่ไปว่าผมเป็นลิ้นหัวใจรั่วระยะที่ 4 ซึ่งที่บ้านน่ะไม่มีกรรมพันธุ์ไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยนะ
อ้อ ค่ะ
พอแม่รู้แม่ก็ร้องไห้เลยอ่ะ
แม่ก็ช็อกเหมือนกัน
ใช่แม่ก็ช็อกไปเลยแล้วก็พูดคุยกันแบบว่าจะต้องวางพินัยกรรมอะไรเงี้ยเพราะว่าฟิล์มก็ไม่มั่นใจไง
โอ้โฮ ค่ะ
เผื่อวันดีคืนดีนอนหลับไปอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
มันเป็นโรคแบบปัจจุบันทันด่วนอะเนาะอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้
ใช่นะคะแล้วก็ ต้องมีการตรวจเป็นระยะเลยนะคะฟังแล้วเราก็ตกใจค่ะตกใจนะคะเราก็เลยต้องคุยกับคุณฟิล์ม
อืม
รัฐภูมิอ่ะไปฟังเสียงคุณฟิล์มกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
มันจะมี1 2 3 4คือ4คือร้ายแรงสุดเรียกว่าซีเวียคือผมขั้นตอนนั้นแล้วครับมันเครียดมากครับคือแบบว่าชีวิตยังไม่เคยเครียดเท่าสุขภาพร่างกายเลยพอบอกแม่เครียดกว่าเดิมอีกคือเขากลายเป็นร้องไห้แบบทุกวันกินข้าวกับเราทุกวันอะไรเงี้ยพออยู่ในโต๊ะอาหารกินข้าวเขาก็มองหน้าผมเขาก็น้ำตาร่วงอะ
คืออย่างนี้ค่ะคือรู้ตั้งแต่กุมภาแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองอย่างเช่นไม่กินอาหารเค็ม
อืม
อืม
นอนให้เพียงพออะไรเงี้ยดูแลตัวเองมันก็เลยฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะผ่าตัดเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
อืมๆ
ฟิล์มเล่าให้ฟังว่าผ่าแบบว่าแบบจากกระเดือกถึงข้างในมีหลายวิธีอ่ะ
ค่ะๆ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณฟิล์มด้วยนะคะก็จริงๆยังหนุ่มยังแน่นนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องหมั่นตรวจสุขภาพ
อา
ใช่ค่ะอย่า
ร่างกาย
ดูแลตัวเอง
ใช้ชีวิตประมาทนะไม่ใช่ว่าอายุยังไม่เยอะยังค่อยไปตรวจสุขภาพ
ใช่
อืม
ก็ได้ไม่เป็นไรตั้งแต่อยู่วงการมาเป็น10 ปีเนี่ยฟิล์มไม่เคยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลย
ใช
จริง
นะคะ
่
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะเอามา